รักล้านไมล์
ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปหาเธอ อำนวยการสร้างโดย Sagasonic
อ่ะบรรยากาศงานนะครับพี่ๆบรรยากาศงานการแข่งขันนะนอกจากนะครับนอกจากมีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีๆ แล้วยังมีพริตตี้สาวสวยด้วยนะครับพี่ๆเนาะยังมีพริตตี้สาวสวยด้วยนะใครอยากเห็นพริตตี้สาวสวยตัวเป็นๆนะครับมาที่บูธ Sagasonic ได้เลยครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับพี่ๆสำหรับ King of EV DAX 2024 นะครับพี่ King of EV DAX 2024 ทาง Sagasonic ของเรานะครับก็เป็นผู้สนับสนุนหลักเลยนะครับในการจัดการแข่งขัน King of EV DAX 2024 นี้นะครับพี่ๆอ่ะส่วนพี่ๆท่านใดเนาะที่พลาดการแข่งขันวันนี้เนาะที่พลาดบรรยากาศการแข่งขันวันนี้ไปเนาะครับพี่ๆไม่ต้องเสียใจไปเนาะพี่ๆกดติดตามฟุกไว้เนาะกดติดตามช่อง Sagasonic ไว้เนาะหรือทาง www.sagasonic.com เอาไว้เนาะครับเราจะมาบอกว่าครั้งหน้าเราจะจัดการแข่งขันแบบนี้ที่ไหนเนาะเราจะจัดเมื่อไหร่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ฟุกขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านึกถึงจักรยานไฟฟ้านะครับนึกถึง Sagasonic นะครับพี่ๆมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรามาให้ Sagasonic เราดูแลนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
รักล้านไมล์
ขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปหาเธอ อำนวยการสร้างโดย Sagasonic